สวัสดีครับ ป๋าโก้มาแล้วครับป๋าโก้มาแล้วป๋าโก้ลำเพลิน Official อัปเดตสถานการณ์เวทีครับตอนนี้เวที พร้อมจะเสด็จแล้วครับผม วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อครับ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ แสงสีเรียบร้อยเลยครับ รอเช็ค รอ sound check ครับผม ครับ สาดเข้ามาแล้ว สาดเข้ามาแล้วครับ
แม่นมันบ่ ถือบ่ถือก็เอาโลด
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นแต่ได้เบิ่งหมอลำสงบสุขอยู่บ่สิบ่ตีกันอีกบ่
ห่วย คันว่าไปอั่นบ้าน
วังเวียนรถแห่ก็ วังเวียน
ฮะ
รถแห่ก็ตีกันแล้วเด้
เออมัน เป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ
เป็นเรื่องปกติบ่
โอ้เพิ่นบ่ตีดอก
เพิ่นมักตีกันที่บ้านนี่ติ
เป็นจั่งซั้น
เป็นจั่งซั้นติแม่ แม่อยู่นี่บ่ครับ
อยู่บ้านข้างๆกันนี่ล่ะ
โอ้ข้างๆกันเนาะ ครับ
ไปงานนั่นล่ะ
โอ้สาวน้อยนี่บ่ครับ
โอ้ข้างกันโอ้ย้
โอ ฝนห่ำบ่
ตากฝนตากหยัง
ครับมันหน้าฝนเนาะบัดนี้สิ
มื้อนี้
บัดนี้หนาวเด้แม่
มื้อนี้คือไคอยู่ดอกมื้อนี้
ครับหนาวมื้อนี้หนาว ภาวนาแต่อย่าให้เพิ่นกวนกันแค่นั้นล่ะเนาะ
มีเจ้าหน้าที่บ่ล่ะ
มีอยู่แล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็เอาบ่อยู่เด้อครับลางเทื่อก็ได้
กินปลาเด้อเด้อ ยังกอก กินปลา
ลูกชิ้นปลาบ่
โอเค
ก็กว้างพอสมควรอยู่ครับก็น่าจะได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหั้ง ฟังทางหน้าเวทีเต็มๆดูชัดๆมันก็สิบ่เท่าใดครับผม มันบัดขยายกว้างออกไปทางด้านซ้ายของเวทีครับ ซึ่งก็มันบ่ เป็นต้องด้านข้างเนาะมันก็สิบ่ชัดเจนครับ <coughs> เพิ่นมีเจ้าภาพครับเจ้าภาพกฐิน เพิ่นจ้างหมอลำมา ก็รายได้ ก็น่าจะเป็นว่าต่อยอดให้วัดเนาะหลังจาก ที่เพิ่นรวบรวมปัจจัยแล้วครับ มอบให้ทางวัด ชาวบ้านก็ร่วมเป็นกฐินสามัคคีก็เลยเป็นจัดเป็นงานใหญ่ขึ้นมาเลยครับผมถาม คนในหมู่บ้านสัมภาษณ์เพิ่นวังเว็นแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปไว้ให้ฟัง ร่วมกับอบจ.ร่วมกับจังหวัดนำเด้ครับงานนี้ กว้างอยู่พี่น้องกว้าง ถือว่ากว้างอยู่อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว ไลฟ์สดโดยทีมงานจูดี้ ซูมซูมซูมโอที เอาละครับหน้างานเป็นจังไหนครับพี่น้อง
แม่ค้าใจดีใจดี บักเงี้ยว
ซูมซูมซูมโอที
เงี้ยวมันมาแซวอีกแล้ว สาวอุดรบ่เลิศ สาวอุดรหนีอย่างเดียว
ปลาเนี่ยจะขวด
องุ่น
ว่าได้กินข้าวกินสวมหรือมึงเงาะกินข้าวยังเงาะ
ลูกสาวแม่ปี
มึงเงาะ โอ้โห
สาวอุดรบ่เลิศยกเว้นเอมมี่เลิศสุด
ลูกชิ้นเป็นหลัก มื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวสองห่าน
ขายดีแท้
ขายดี
ก๋วยเตี๋ยวเบิดก่อนละ
เบิ้งลูกชิ้นร้านนี้นะนี่ขายเขาเดี๋ยวเศร้าทอดอยู่นี่
โอ้ ต้ม
นมบ่ใหญ่จะนมเหี่ยวเบิดแล้ว
ต้มปลาต้มปลาแม่นุ่ยก็เบิดแล้ว
ได้ผู้ละขวดจ้า โมโมโมเดี๋ยวทีมงานยิ้มให้จ้า
ห้ามเกินกินเกินวันละสองขวด
เอาครับให้พี่ยิ้มเองเดี๋ยวทีมงานยิ้มให้จ้า
บ่แม่นแล้วครับมันบ่แข็งหรอกครับ
นายยังสิคือสิบ่แข็งแล้วล่ะจ้า
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
อีหยังเจ้าก็เห็นเจ้ามั่วหน้าฮ้านนี่เมื่อกี้จะบัดนี้เจ้ามามั่วหน้าฮ้านโสมบ่
เจ้า ว่าหน้าห้าง
ฮะ
สีน้ำก็ยังสดชื่นอีกคือ
ก็เห็นเจ้ารถแห่
หน้าห้าง
เออ
ขอส่วนลด 50% เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปเพื่อเดินเข้าไปนะ
หนูบ่ได้เป็นเจ้าของบริษัท เอมี่บ่ได้เป็นเจ้าของบริษัท บ่ได้เป็นเจ้าของบริษัทนี่ถ้าเป็นเจ้าของบริษัท
มาเด้อพี่น้องเด้อครับแคบเนี่ยจักหน่อยเด้อผู้ใดอยู่ไกลครับ วัดบ้านหนองแคน <coughs> วัดบ้านหนองแคน อำเภอหนองบัวฮี จังหวัดร้อยเอ็ด สวัสดีลูก
ครับผม
เจอกันอีกแล้วจูดี้ ครับกินข้าวบ่ลูก
ที่แม่กำลังพากันยิงครับผมกำลังไล่เช็คระบบอินเทอร์เน็ตอยู่ครับ
บ่ โอ้
ทีมงานกำลังพากันไปกินข้าวครับ
เพิ่นคือมาอยู่ในแถว ลูกชิ้นแชมป์นี่เพิ่นขายแล้วบ่นี่หรือเพิ่นเบิดแล้ว
ยังครับ มันขายเลยได้ครับพ่อมันขายแล้ว
เริ่มขายแล้วติ
ครับเริ่มขายแล้วครับผม
แต่ว่าอยู่ในครับ
ครับ
อยู่ในครับ สถานที่บ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใด แต่ว่าก็พอได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่ครับได้อยู่
ใส่เน็ตหยังลูกมื้อนี้ เน็ตซิมบ่หรือ
เน็ตซึ่งเน็ตซิมซึ่งเน็ตบ้านครับพ่อ
เอาเน็ตมาดึงมาได้หรอบ่
กำลังไล่เส้นอยู่ครับพ่อ
บ่เอามาจากไสในวัดบ่ลูก
เนี่ยครับมาจากบ้าน ไปขอ
โอ้ สำรองไว้ครับ ทีมจูดี้นี่รับรองบ่ผิดหวังครับพี่น้อง เพิ่นสแปร์ไว้ทั้งเน็ตซิมทั้งเน็ตบ้านเกิดการอุบิเหตุ <laughs> เวทีพร้อมแล้วที่จะสะเดิดนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ลำเพลิน Official กดติดตามให้เด้อพี่น้องเลย คนติดตามยังบ่ทันพอหมื่นคนเลยครับขึ้นซ่าอยู่ช่วงนี้ครับ ขึ้นซ่าอยู่ผมก็บ่ได้ไปฝากช่องใหญ่จักเทื่อ คอยเก็บมือละ คนมือละคนสองคนสามคนไปนะพี่น้องเนาะ ตามสถานการณ์ครับผม ช่องน้อยๆเราทำใหม่ก็ต้องทำใจ ก็พยายามนำเสนอไลฟ์สดแน่เสนอคลิปแน่ ก็บ่เป็นหยังครับผม คนเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็ ถือว่าเป็นกำลังใจ คนทำช่อง มีคนเบิ่งผู้หนึ่งก็พอใจแล้วครับถือใจแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สถานการณ์ก็คือ น่าจะไม่มีปัญหาครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลินสวัสดีครับ